ทั้งหมด 1,500 บาทค่ะลูกค้า
1,500 บาท หาร3คนก็คนละ500พอดี
ออกให้ก่อนดิ500เดี๋ยวคืนให้
ทำไมต้องออกให้ก่อนน่ะ
ข้าวผัด 80 ผัดพริกแกง 120 ผัดซีอิ๊ว 150 แกงส้ม อีก100น้ำ ทั้งหมด 1,500 บาทค่ะลูกค้า
1,500 บาท หาร3คนก็คนละ500พอดี อ่ะ นี่ของฉัน
ของเธอ500ของฉันก็500 1,000 บาทละ ฮันนี่ คนละ500
ออกให้ก่อนดิ500เดี๋ยวคืนให้
ทำไมต้องออกให้ก่อนน่ะ
ก็ฉันไม่มีเงินสดไงไม่ได้กดมา
ไม่มีเงินสดก็ไปกด คุณพี่คะเดี๋ยวคุณพี่มาเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนหนูไปกดเงินสดมาให้ก่อน
ได้เลยจ้ะ ทางโน้นนะมีตู้ ATM หลายธนาคารเลยนะคะ เลือกกดได้เลย เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยพี่จะมาเก็บอีกรอบแล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ได้ยินแล้วเนาะ มีทุกธนาคารเลยเธอเดินไปกดตังค์ตรงนู้นส่วนฉันสองคนเนี่ยจะนั่งรอตรงนี้นะจ๊ะ
ฉันลืมไปอ่ะ
ลืมอะไร
ก็ลืมว่าฉันไม่ได้เอาบัตร ATM มา
หล่อนไม่ได้ลืมหล่อนโกหก ไหนฉันขอดูกระเป๋าหน่อยสิ
นี่อยู่ๆจะมาขอดูกระเป๋าเงินคนอื่นได้ยังไงเสียมารยาท นี่แล้วพวกเธอเป็นอะไรกันนักหนาแค่500ออกให้ก่อนไม่ได้ไงก็บอกว่าเดี๋ยวคืนไง
ไม่ได้
ทำไม
ก็แกเป็นแบบนี้ตั้งหลายรอบแล้วและแกก็ไม่เคยคืนเลย
นี่ ทำเนียนแบบนี้มาตลอดเลยนะ นิสัย แกจำได้ไหมตอนที่เราสามคนน่ะขับรถไปเที่ยวที่พัทยาฉันเป็นคนเอารถไปตอนนั้นเนี่ยนะเราสั่งของให้คนมาส่งของแล้วก็แวะเติมน้ำมันข้างทาง คนส่งของมาแล้วแก สวัสดีจ้าพ่อรูปหล่อค่าส่งของเท่าไหร่จ๊ะ
นี่ครับ 180ครับ
สแกนนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้าขอบคุณมากนะจ๊ะพ่อหนุ่มพัทยา
ผมอยู่แถวหาดจอมเทียนนะครับ
จ้า น่ารักอะ อะไร
ไม่ได้เลยนะ แหม
นี่พวกแกชุดว่ายน้ำของเราได้มาละ อันนี้ของพวกแก อันนี้ของฉัน
นี่ของแกอยู่ในนี้
เอาเหรอ
พวกแกค่าส่งเมื่อกี้180 บาทก็ตกคนละ60 บาทนะ
60 บาทเนาะแบบนะแก อ่ะนี่ของฉันจ่ายเป็นเงินสดเลย60 บาท
น่ารัก
อ่ะเดี๋ยวฉันค่อยให้นะ
อ๋อ เมื่อกี้ตอนระหว่างเราขับรถไปพัทยา แกแวะเติมน้ำมัน600ใช่ปะ600หาร3คนละ200 บาท นี่ ฉันให้เลย
หืมดี
เออฮันนี่ วันนี้เรามาเที่ยวด้วยกัน แกก็ช่วยหารค่าน้ำมันชวินหน่อยเนาะ คนละ200
200
อืม
งั้นเดี๋ยวให้ทีเดียวแล้วกัน
ก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ย ทะเลรอพวกเราอยู่ ทะเล ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยค่าน้ำมันฉันก็ไม่เคยได้จากแกอีกเลยนะ
แล้วทำไมไม่ทวงอะ
เอ้า แล้วทำไมต้องรอให้ทวงล่ะ มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบปะ
ก็
หรือต่อให้พวกฉันทวงอ่ะ แกก็ไม่คืนหรอก แกจำได้ปะทริปที่ไปพัทยาเนี่ย ค่าใช้จ่าย ค่าห้อง ค่าบานาน่าโบ๊ท ค่าดูอาโกโก้ พวกฉันสองคนเนี่ยก็เป็นคนจ่ายให้ก่อน แล้วสรุปยังไง
แกก็ไม่จ่าย มีแต่พวกฉันสองคนนี่แหละแชร์กันตลอด
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่มีเงินสด
ไม่มีเงินสดหรือไม่มีจิตสำนึก
ชวินนี่พูดแบบนี้เกินไปป่ะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนกันนี่แหละมันต้องพูดกันตรงๆ นี่ฮันนี่เธอเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ กินก็ไม่จ่ายไม่แชร์ เป็นอะไรตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
เออ โอ๊ยไม่ทันแล้วเนี่ยนางชวิน เอาไอเดียมาให้ฉันลอกก่อน แล้วเดี๋ยวฉันไป adapt แล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ มามามาขอลอกก่อนแก เอาไปเร็วๆ
โอ้ยนี่ถ้าแกจะลอกฉันเนี่ยนะ แกอย่าให้มันเหมือนเดะนะ อาจารย์โอรานหัวล้านอะโคตรดุเลย
เออ
มาแล้ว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  ขอโทษขอโทษมาสายเฮ้ยพวกแก อุปกรณ์ในการเรียนเนี่ยซื้อมายังอ่ะ
ฉันซื้อมาแล้วนู่นไง360 บาท
เออโอเค
360 บาท ก็หารกัน3คนก็คนละ120ใช่ป่ะแป๊บนะ นี่ของฉัน120
120โอเค
120เดี๋ยวฉันค่อยจ่ายให้นะ
ฮันนี่
ฮะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนที่เรากินข้าวกันที่โรงอาหารน่ะ ค่าอาหาร40 บาทแกก็ยังไม่จ่ายบิ่มมันด้วยนะ
อ๋อค่าอาหาร40อันนี้120เป็น160พอดีเดี๋ยวจ่ายทีเดียวเลยแล้วกันเอางานมาลอกก่อนเร็วเดี๋ยวไม่ทันเอานี่ เอาปากกามาอันนึง thank you
และตั้งแต่บัตรนั้นจนบัตรนี้ แกก็ยังไม่จ่ายคืนพวกฉันสองคนเลย
ขอโทษนะคะ ขอเก็บเงินด้วยค่ะ
นี่ สรุปจะจ่ายได้ยังพี่เขารออยู่ ไปกดเงินมาเดี๋ยวนี้
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่มีเงินสดแล้วก็ไม่ได้เอา ATM มาจะให้ไปกดจากไหนเล่า
คุณพี่คะ หนูขอถามหน่อยได้ไหมคะ สมมุติว่าพวกเราเนี่ยไม่จ่ายค่าอาหารเนี่ย พวกเราจะโดนอะไรบ้างคะ ล้างจานหลังร้านได้ไหมคะ
โอ้ยสมัยนี้เนี่ยเขาไม่มีล้างจานแล้วจ้ะเขาแจ้งตำรวจให้มาจับ แล้วก็ถ่ายรูปพวกคุณเนี่ยประจานหน้าร้าน ในข้อหาว่ากินแล้วไม่จ่ายนะคะ สรุปเอาเป็นว่าถ่ายรูปเลยไหมคะ
พี่คะ จะทำแบบนั้นได้ไงคะ ถ้าถ่ายรูปประจานแบบนั้นหนูก็อายคนอื่นเขาแย่นะสิ
อายเหรอคะอายก็จ่ายสิ คุณจะเอาเปรียบเพื่อนๆทำไมเพื่อนๆเขาก็นั่งรอคุณอยู่เนี่ยฮะกินด้วยกันแล้วทำไมไม่คิดจะจ่าย ชอบเอาเปรียบเพื่อนเหรอคะคุณน้อง
พี่คะ พี่เป็นแค่พนักงานพูดจาดูถูกลูกค้าแบบนี้ได้ยังไงคะ
ก็พี่ทนไม่ได้ไงที่เห็นน้องเนี่ยเอาเปรียบเพื่อนๆจะไปแจ้งผู้จัดการเลยก็ได้นะพี่ยอมโดนไล่ออกแต่ก่อนโดนไล่ออกเนี่ยพี่ขอด่าน้องหน่อยนะคะว่าน้องเนี่ยไม่สมควรที่จะมีเพื่อนเลยด้วยซ้ำ คนอย่างน้องเนี่ยนะไม่ใช่เพื่อนแท้ค่ะเป็นเพื่อนพวกอะไรนะเห็บไลหมัด ปริงอุ้ยไม่ใช่สิคะคุณน้องอย่างคุณน้องเนี่ยมันต้องเป็นประเภท เพื่อนกินนะคะ
คุณพี่เนี่ยด่าได้ถึงพริกถึงขิงมากเลยนะคะด่าแทนพวกเราเนี่ยนี่สรุปเป็นยังไงจะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ย
นี่ ฉันไม่มีเงินสดจริงๆอ่ะ ออกให้ก่อนได้ไหมเล่า เดี๋ยวฉันคืนให้
ไม่มีเงินสดก็สแกนได้ค่ะอ่ะพี่ให้สแกน
โอ๊ย สแกนก็สแกน เท่าไหร่
1,500อ่ะ จะจ่ายเงินสดทั้งหมดหรือว่าสแกนทั้งหมดก็ได้นะคะ 1,500
ทำไมไม่แยกจ่ายอ่ะพี่
จะแยกทำไม เธอก็สแกนจ่ายไปก่อนสิ เดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ย เอาเงินสดจ่ายให้เธอทีหลัง
ก็ได้ เรียบร้อยค่ะ
อุ๊ยก็แค่เนี้ยเรื่องมากอยู่ได้ ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะโอกาสหน้าอุดหนุนใหม่นะคะ
จบเรื่องกันสักที ไปกันเถอะชวินนี่
เอ้ยเดี๋ยว พวกแกบอกว่าเมื่อกี้ให้ฉันสแกนจ่ายไปก่อน1,500แล้วพวกแกจะให้เงินสดฉันคนละ500ไม่ใช่เหรอ เอามาดิ
เงินสดคนละ500เนี่ยฉันถือว่าเป็นเงินสดที่ฉันเคยออกไปให้แกก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะและต่อจากนี้ไปแกกับฉันก็ไม่ต้องมาสนิทกันอีกเลยเจอหน้ากันก็ทักทายแค่ผิวเผินก็แล้วกันไม่ใช่เพื่อนสนิทไปเบี่ยงเพื่อนสนิทไป
เดี๋ยว
ไม่
เงินฉันนะ
ไอ้มันสนิท เพื่อนประเภทกินแล้วก็ทำเนียนไม่จ่าย แบบนี้มีให้เห็นกันเยอะเลยนะจ๊ะ พวกเนี้ยสนิทด้วยไม่ได้ ใครที่เคยมีเพื่อนแบบนี้ เขียนแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า